อฟค่ะ จะมีห่ออยู่สาม มีห่ออยู่สามนอกนั้นไม่ค่อยสวยค่ะ มันจะบานมันจะไอ้นี่ไปเลยค่ะเนี่ย วันนั้นคุณมานิดเนาะ คุณมานิดก็มาโยนให้นะคะ มาโยนให้100 บาทเนาะก็สะสมมันได้แล้วแหละค่ะสองบ้านก็คือมันจะมี AdSense อันเดียวเป็นทำสมุดอันเดียวนะคะ ไม่ได้เปิดสองอันเนาะ มันก็จะเข้าไปหากันเนาะมันได้ครบแล้ว ขอบคุณนะคะ ยายสุภาน่ารักมากเลยเนาะ ฝากไปเป็นกำลังใจให้ยายสุภาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะแม่น้องเลก็จะขึ้นประมาณบ่าย 4 โมง ถ้าแม่แก้วไปไม่ทันก็จะไปดูย้อนหลังดูคลิปดูอะไรให้นะคะ แม่น้องเลขอบคุณนะคะ มาให้กำลังใจตลอดเลย แม่น้องเลนี่ไม่เคยพลาดเลยนะ ถ้าแม่แก้วขึ้นไลฟ์เนาะ ขอบคุณนะคะ อ๋อ ร่วมกันสองบ้านใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่น้องเลแม่แก้วรวมกันค่ะ เพราะว่า มันเป็นเมลเดียวกัน AdSense เดียวกันค่ะ เมลเดียวกันแต่ว่าแม่แก้วอะเอาไปตาม FC ไง แม่แก้วไปตาม FC แม่แก้วก็เลย ได้ FC เยอะ แม่แก้วก็เลยขึ้นหาชั่วโมงแล้วทีนี้ เราก็ไม่ทำผิดกฎนะ ถ้าไม่ทำผิดกฎน่ะ มันก็ได้ก็ผ่านค่ะแม่น้องเล ถ้าเราไม่ทำผิดกฎมันก็ผ่านค่ะ ผ่านแล้วมันก็เลยจะมารวมกันค่ะ เพราะว่าน้องเอทำให้ค่ะ คุณเดอะเอาไซเดอร์ที่อยู่บ้านพี่แดงน่ะ อยู่บ้านพี่แดงสุดวิไลอะเนาะ ถ้าใครไม่มีความรู้ก็ไปได้นะคะ บ้านพี่แดงสุดวิไลก็มีละอาจารย์หลายท่านค่ะ มีคุณหมอบ้าน YouTube อาจารย์แม่แก้วจริง ๆ ก็อาจารย์ แม่แก้วจริง ๆ ก็อาจารย์บียอนค่ะบียอน Channel นะคะเนาะ อาจารย์บียอน Channel เนาะเพราะว่าแม่แก้วจบ อบรม30 ชั่วโมงค่ะ30 ชั่วโมงมาจากบ้านอาจารย์บียอนนะคะ แกก็ขึ้นไลฟ์ตอนนี้ sub ตอนนั้น sub ยังไม่ถึงแสนนะ พออาจารย์ มาขึ้นไลฟ์ขึ้นอะไรมาสอนเนาะ ท่านมาที่ จบจากไอ เนี่ยค่ะ บุรีรัมย์เนี่ยค่ะ เทคนิค มหาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ค่ะ เทคนิคบุรีรัมย์เนาะท่านมา อบรมแม่แก้วอบรมทางซูมนะ เข้าไปทางซูมนะ ค่ะ ก็หลาย ๆ ท่านให้ความรู้เราเนาะเราก็พยายามศึกษาหาความรู้ไปเรื่อย ๆ นะคะ ให้อาจารย์แนะนำบอกว่าให้ทำไปทางเดียวกัน แต่ว่า story ก็คือมัน story มันไปทุกที่ไง ทีนี้ FC ก็เลยรวนเลค่ะเนาะ FC ก็จะรวนเลหน่อย เพราะว่าเราไปหลายที่ แต่อันนี้มันจะเกี่ยวกับเกษตรอย่างเดียวค่ะเนาะ บ้านนี้จะเกี่ยวกับเกษตรอย่างเดียวนะคะ เหลือเวลาอีก1 นาทีนะคะเนาะแม่แก้วก็จะลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณคุณออฟภาคกีฬา ขอบคุณคุณบ่าวหนุ่มเมืองชนนะคะ บ่าวอุบลหนุ่มเมืองชนนะคะ ขอบคุณแม่น้องเล ขอบคุณยายสุภา ขอบคุณลุงป้าแฟมิลี่ ขอบคุณน้องแพรวานะคะ ขอบคุณลุงและป้าชาแนลด้วยนะคะเนาะน่าจะเป็นคนละช่องนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ก็ เดี๋ยวแม่แก้วจะทำเป็นไฮไลท์ให้ดูนะคะเนาะเพราะว่าตรงนี้จะทำไฮไลท์สักอันหนึ่งเนาะให้ดูดอกกระหล่ำนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจทุกทุกบ้านทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณนะคะ แม่น้องเลค่ะ ขอบคุณมากมายเลยไม่รู้ว่าเสียงเพลงเข้าไหมเนี่ยพามาชมกระหล่ำนะคะ เข้าสวนชมดอกกระหล่ำนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณออฟพักกีฬา บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ อาจารย์เดียวกันจ้าแม่แก้ว ยายเรียนรู้จากอาจารย์ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะยายสุภาเนาะ ขอบคุณค่ะเนาะแม่แก้วก็ได้อบรมมา30 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้อาจารย์ท่านก็ขึ้นไลฟ์ทุกวันนะคะ ไปชมได้นะคะเนาะเวลา1 ทุ่มตรงนะคะเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหนุ่ม บ๊ายบาย5 ล้านดวงใจ